พุทธศาสนิกชนในจังหวัดนครราชสีมาและใกล้เคียงเข้าร่วมตักบาตรพระ 22,600 รูป เนื่องในโอกาสฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มูลนิธิธรรมกายนำข้าวสารอาหารแห้งจากโครงการตักบาตรพระ 2 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย ถวายแด่พระภิกษุทหารตำรวจนักเรียนอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี ครอบครัวแสงมณีเปิดบ้านกัลยาณมิตรณหมู่บ้านชุมชนพรทวีวัฒน์ 1 ปทุมธานี เชิญชวนเพื่อนบ้านเข้าร่วมปฏิบัติธรรม ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศ เริ่มที่วัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ต เปิดศูนย์กัลยาณมิตรณร้านท็อปไทย พร้อมทั้งประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี และที่วัดภาวนาเกาลูนจัดพิธีทอดผ้าป่าสร้างวัดภาวนาเกาลูน พิธีประดิษฐานพระธรรมกายประจำตัว และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ DMC News ประจำวันจันทร์ที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2555 ต้อนรับท่านผู้ชม DMC ทั่วโลกนะคะ
และทักทายคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุ AM 1521 กิโลเฮิรตซ์และ FM 102.25 เมกะเฮิรตซ์ในขณะนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้พบกับคุณปานันประดุจพงเพชรและดิฉันสุชาชยาจีรากรณิค่ะ คุณปานันคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้นะคะ
ค่ะ
ก็มีมหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่พุทธศาสนิกชนค่ะได้แต่งกายด้วยชุดสีขาวนะคะ ร่วมกันตักบาตรรักษาประเพณีอันงดงามด้วยนะคะ
ค่ะซึ่งก็เรียกว่าพุทธศาสนิกชนในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงนะคะได้ร่วมตักบาตรพระถึง 22,600 รูปเนื่องในโอกาสฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะพร้อมกันนั้นนะคะก็จะได้นำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับจากการตักบาตรครั้งนี้ค่ะไปช่วยเหลือคณะสงฆ์ใน 323 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ พระเดชพระคุณพระบวรรังสีเลขานุการเจ้าคณะภาค 11 พร้อมด้วยพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครที่ปรึกษากองทัพบกเป็นประธานในพิธีตักบาตรพระ 22,600 รูปณ บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีและถนนใกล้เคียงได้แก่ถนนมหาดไทยถนนจอมพลถนนราชดำเนินและถนนอัสดางตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง การจัดตักบาตรในครั้งนี้เพื่อฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟื้นฟูศีลธรรมอันดีงามในสังคมจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็งสืบสานประเพณีการตักบาตรให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป สนับสนุนงานพระพุทธศาสนาในจังหวัดนครราชสีมาสร้างมหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ในเทศกาลเข้าพรรษาและที่สำคัญเป็นการรวมพลังพุทธบริษัท 4 ส่งกำลังใจไปช่วยเหลือ 323 วัด
ปัจจัยกับ
พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ
22,600 รูปกับทีมงานบัวขาวที่มีไม้ผ้าป่ามา
ในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากนี้ยังได้มอบให้กับทหารตำรวจที่รักษาความสงบเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ตามโครงการตักบาตรพระ 2 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โดยการดำริของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ถูกต้องเลยครับ
อยากจะมาศึกษาธรรมะอยากจะทำทานรักษาศีลปฏิบัติธรรม
ซึ่งได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ จาก 14 จังหวัดเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับชาวพุทธในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงเป็นจำนวนมาก
นำสิ่งของเครื่องสังฆทาน
เพื่อหลุดพ้นจากภัยในวัฏสงสาร
ไปช่วย
เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน
บำรุงแก่พระสงฆ์ที่ปฏิบัติศาสนกิจ
อันเป็นบรมสุข
ประจำ
นิรันดร
อยู่ที่4จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์ ที่อยู่
ขอเชิญทุกท่านประนมมือขึ้น
ใน 4จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ต้องยอมรับว่าเป็นพระที่มีความมั่นคง
ต้อนรับสมณะ 22,600 รูป ภาพมหากุศลครั้งประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นบนพื้นแผ่นดินไทย
ในศีล ไม่มีความหวั่นไหว
เชิญประนมมือขึ้น
มีความมั่นคงในพระรัตนตรัย
ครับนิมนต์คณะสงฆ์ทุกรูปนะครับได้เมตตาประคองบาตรนะครับย่ามแขวนไว้นะครับแล้วก็นิมนต์ประคองบาตรเพื่อที่จะได้เป็นเนื้อนาบุญไปพร้อมเพรียงกันต่อไป
เสียสละ ในการอุทิศตนเพื่อพระศาสนาอย่างแท้จริง เพราะว่าการดำเนินชีวิตความเป็นอยู่
เรียนเชิญช่างภาพอิสระทุกท่านที่อยู่ในสายตักบาตรได้นั่งถ่ายรูปนะคะได้นั่งถ่ายรูปเพื่อให้ภาพแนวพรมแดงที่คณะสงฆ์เดินแปรแถว
ก็มองเห็นแล้วว่า อยู่ด้วยความยากลำบาก อีกทั้งอันตราย
ค่ะ
ก็มาก แต่ท่านทั้งหลายเนี่ย ก็ไม่มีความหวั่นไหว ความไม่หวั่นไหวก็อาศัย ที่ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่มั่นคงในศีล ในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า คือการประพฤติปฏิบัติ ในการดำรงชีวิต ความเป็นพระเนี่ย เพื่ออุทิศกับพระศาสนาโดยตรง ไม่มุ่งหวัง สิ่ง อื่นใดนอกจาก ที่จะ ให้ศาสนาของเราเนี่ย มั่นคงดำรงอยู่ได้ เป็นเรื่องยาก ผมเองยอมรับว่าไม่มีพระ ในประเทศไทยทุกรูปที่จะเสียสละอย่างนั้นได้
วันนี้
ผมเองก็ต้องขอ อนุโมทนา
นะครับที่อยู่ในพื้นที่
ในศรัทธา
ถ้าทุกคนนั่งลงนะครับภาพจะสวยมากกว่านี้
อันตั้งมั่นของท่านทั้งหลายขอให้
เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่งดงามในวันนี้
พระสงฆ์ทั้งหลายใน4 จังหวัด
นั่งลงไปพร้อมเพรียงกัน
ชายแดนภาคใต้ จง มีความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา ปราศจาก ภัยอันตรายต่างๆ ให้ ปฏิบัติศาสนกิจ ให้สำเร็จรู้เรื่อง รู้ล่วงไปด้วยดี ให้ศาสนาของเรานี้มีความมั่นคง มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ตลอดไป
และในการจัดตักบาตรที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าอุปกรณ์นะคะ ค่าอาหารแล้วก็โรงแรมค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญที่เกิดขึ้นอย่างมากมายด้วยนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะ การตักบาตรที่เกิดขึ้นก็จะทำให้เงินสะพัดเศรษฐกิจหมุนเวียนที่จังหวัดนครราชสีมาด้วยนะคะ วันนี้ DMC News มีเรื่องนี้มาให้ทุกท่านได้ติดตามชมกันค่ะ
ด้วยพระมหา ผู้เถร ปรบมือดังๆยาวๆนานๆเลยครับ
พิธีตักบาตรพระ 22,600 รูปในจังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา ผู้จัดงานระบุว่าเพื่อฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรม และนำข้าวของที่ได้ไปมอบให้ 323 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง แต่การจัดตักบาตรแต่ละครั้งนำมาซึ่งการใช้จ่ายเกิดขึ้น ทั้งการประชาสัมพันธ์ การเช่าอุปกรณ์ การจับจ่ายสิ่งของเพื่อใช้ตักบาตร อาหารหรือโรงแรม เป็นต้น ดังเช่นเก้าอี้สีแดงที่เห็นวางเรียงรายสำหรับพระภิกษุทั้ง 22,600 รูป ขณะรอรับบาตร ผู้จัดเช่ามาตัวละ 5 บาท รวมแล้วก็ประมาณ 113,000 บาทค่ะ ที่พักหรือโรงแรมก็ได้รับอานิสงส์ของกิจกรรมการตักบาตรเช่นกัน ดังเช่นโรงแรมระดับ 3 ดาว อย่างโรงแรม KR โดยคุณสันติวาริศกล่าวยอมรับค่ะว่า ภายหลังทราบว่าจะมีการจัดตักบาตรผู้ประกอบการโรงแรมได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องการจับจ่ายใช้สอยของผู้ที่จะมาใส่บาตร ในส่วนของโรงแรมตนนั้นมี 80 ห้อง ได้รับความสนใจจากผู้ที่เดินทางมาใส่บาตรจองเต็มทุกห้อง และถึงแม้ว่าการเข้าพักของคนที่ตั้งใจมาใส่บาตรจะส่งผลกระทบกับกิจการอื่นๆของโรงแรม ทั้งผับหรือบาร์ รวมทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แต่ตนก็ยินดี พร้อมร่วมบุญตักบาตรด้วยการให้ส่วนลดค่าที่พักอีก 20%
นอกจากคนในนอกพื้นที่ที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับยังมีคนในพื้นที่ที่เป็นต่างอำเภอทั้งหมด 32 อำเภอได้เข้ามานะครับถามว่าจริงๆแล้วได้เข้ามาใช้จ่ายเนี่ย2วันเต็มๆเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายกันมากพอสมควรนะครับคิดว่า เงินสะพัดในครั้งนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็คิดว่าค่าใช้จ่ายต่อคนเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมีของฝากเยอะเราจะมีชมรมกันผมทราบว่าได้มีการพูดคุยกันพอสมควรว่าในส่วนของทางโรงแรมเนี่ยจะมีการเตรียมการรับกันอย่างไรนะครับ
สอดคล้องกับพุทธศาสนิกชนที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมตักบาตรกล่าวค่ะว่า การตักบาตรครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์ จึงอยากมีส่วนในบุญ จึงตั้งใจขับรถมาร่วมกิจกรรม ค่าใช้จ่ายโดยส่วนตัวใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า 5,000 บาท
อย่างของพี่เองเนี่ยนะคะมากันสองคนเนี่ย
ทั้งน้ำมันรถที่พักอาหารรวมถึงการซื้อของฝากด้วย
เราตั้งงบไปว่าทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งอะไรเนี่ยเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราลองคูณด้วยจำนวนคน เพราะฉะนั้นมันก็ไม่หนีหลักล้านมันเหมือนกันค่ะเพราะว่าการลงทุนใดๆก็ตามแต่มันจะต้องมีผลสะท้อนกลับไม่กับบุคคลก็ต้องกับกลุ่มสังคม
นอกจากนี้เรายังได้รับข้อมูลว่าพิธีตักบาตรครั้งนี้ นอกจากจะนิมนต์พระมาจากจังหวัดนครราชสีมาแล้ว ยังมีมาจากภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคตะวันออก ซึ่งก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ค่าเช่ารถ ค่าน้ำมัน ซึ่งก็คำนวณตามระยะทาง
มันก็อยู่ประมาณถ้ามันขึ้นเขามันก็ใช้เปลืองหน่อย อยู่ก็ ถ้านับเป็นตัวเงินก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 6,000 บาท ค่าน้ำมัน ไม่รวม ก็หลักหมื่นกว่าบาท
นำพระมาบิณฑบาตที่นี่ เขาก็จะ ลงทะเบียน รถเบอร์อะไรหมายเลขอะไรคนขับ แล้วก็มาเบิกค่าใช้จ่าย
ขึ้นชื่อว่ากิจกรรมล้วนนำมาซึ่งการจับจ่ายใช้สอยให้เกิดขึ้น หากแต่ประโยชน์ของกิจกรรมที่ประชาชนได้รับนั้นต่างหากที่แตกต่าง ซึ่งกิจกรรมใดที่สร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นในสังคม เราทุกคนก็ควรที่จะส่งเสริมและสนับสนุน จิรภาไร้รอดเรียบเรียง ปริชาติแซ่เฮรายงาน
คุณผู้ชมคะจากการตักบาตรหลาย ๆ ครั้งที่เกิดขึ้นค่ะก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งมารวมกันนะคะแล้วก็มูลนิธิธรรมกายค่ะได้เป็นผู้แทนของพุทธบริษัท4ทั่วโลกเลยนะคะได้นำข้าวสารอาหารแห้งเหล่านั้นค่ะที่ได้รับจากโครงการตักบาตรพระ2 ล้านรูป77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทยค่ะได้ไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ทหารตำรวจนักเรียนในอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีค่ะ พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีประธานมูลนิธิธรรมกายและเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมอบหมายให้ชมรมรักความดีปัตตานีคณะกัลยาณมิตรจังหวัดปัตตานีเป็นผู้แทนมอบข้าวสารอาหารแห้งจากโครงการตักบาตรพระ2 ล้านรูป77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทยแด่พระภิกษุสามเณรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยครั้งนี้ทำพิธีรับมอบณวัดป่าสวย อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2555 ที่ผ่านมา จำนวน 11 วัด รวมถึงสำนักสงฆ์ทหาร ตำรวจ โรงเรียน ชุดรักษาหมู่บ้าน โดยมีพระครูโสพลธรรมวนากร เจ้าอาวาสวัดป่าสวย เจ้าคณะตำบลป่าสวย จังหวัดปัตตานี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายวิจิตรอิสระ นายอำเภอแม่ลาน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีหน่วยงานเดินทางมารับประกอบด้วย วัดปุพพนิมิตร วัดป่าสวย วัดขวนน้อย วัดปลักปรือ วัดโพธาราม วัดทุ่งคอย วัดอรัญวาสิการาม วัดพลานุภาพ วัดนาพิมุก วัดบ้านไร่พัฒนาราม สำนักสงฆ์ป่าแม่ลาน สถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่ลาน ทหารพรานลาดตระเวน ทหารพรานกองร้อย22 กองร้อยอาสาสมัครแม่ลาน โรงเรียนวัดบุพนิมิตร โรงเรียนวัดป่าสวย โรงเรียนบ้านโคกเหรียง ชุดรักษาหมู่บ้านป่าสวย หมู่ 2 ชุดรักษาหมู่บ้านป่าสวยหมู่ 9 ชุดรักษาหมู่บ้านคลองทราย หมู่ 5 ชุดรักษาหมู่บ้านโคกพันต้นหมู่ 8 โรงเรียนแม่กัง และศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้บางกร่ำ จังหวัดสงขลา
เรามารับชมกิจกรรมดีๆในการจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรกันบ้างค่ะทางครอบครัวแสงมณีนะคะได้จัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรณหมู่บ้านชุมชนพรทวีวัฒน์1จังหวัดปทุมธานีค่ะ พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้เดินทางเป็นเนื้อนาบุญให้แก่สาธุชนณหมู่บ้านชุมชนพรทวีวัฒน์1และชุมชนใกล้เคียงในการจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรณบ้านเลขที่ 99/1263 หมู่บ้านพรทวีวัฒน์1ตำบลคลอง1อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยในครั้งนี้ค่ะพระอาจารย์ได้นำสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้านและผู้เข้าร่วมกิจกรรม จากนั้นพระอาจารย์ได้แสดงธรรมเรื่องเวลาและการเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางไกลทุกท่านได้ให้ความสนใจตั้งใจรับฟังเป็นอย่างดีและมีส่วนร่วมในการถามตอบธรรมะจากพระอาจารย์กันอย่างเบิกบานพร้อมทั้งปฏิบัติธรรมร่วมกันทางด้านกัลยาณมิตรวิมลรัตน์แสงมณีเจ้าของบ้านนะคะกล่าวว่าสาเหตุจากการเปิดบ้านกัลยาณมิตรสืบเนื่องมาจากตนเองเห็นว่าการเปิดบ้านกัลยาณมิตรนั้นเป็นสิ่งที่ดีและอยากจะเติมบุญให้กับตนเองและคนรอบข้างได้เรียนรู้หลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้เชิญชวนเพื่อนบ้านและบุคคลที่รู้จักมาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้โดยกิจกรรมปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 081-875-0665 ค่ะ
อยากขอเชิญชวนเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนเนี่ย เปิดบ้านกัลยาณมิตรเหมือนดิฉันนะคะ อยากให้ทุกคนเปิดทุกๆบ้านเลย คือธรรมะนี่ทำให้จิตใจสว่างดีใสขึ้น จะได้รู้คุณธรรม ของพ่อแม่ด้วย
พาทั้งครอบครัวนะครับ ทั้งลูกแล้วก็ ภรรยามาด้วยนะครับ เพื่อที่อยากให้ครอบครัวของเรานะครับ ได้บุญไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ขอเชิญพี่น้องนะครับ ทุกท่านที่ ต้องการที่จะมาสั่งสมบุญนะครับ มาร่วมปฏิบัติธรรมกันได้นะครับ
พี่น้องชุมชนพรทวีวัฒน์ได้มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้นะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ชุมชนพรทวีวัฒน์ของเรานะครับได้เปิดบ้านกัลยาณมิตรนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับพี่น้องชาวพุทธทุกคนนะครับมา ร่วมกันนะครับเปิดบ้านกัลยาณมิตรสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมกันนะครับ
และในช่วงนี้ค่ะเราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมดีๆของพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างประเทศค่ะ ซึ่งแต่ละศูนย์ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญกันอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะก็มีกิจกรรมงานบุญจากวัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ตและวัดภาวนาเกาลูนติดตามในช่วง World News ค่ะ
กัลยาณมิตรจันทร์จันทราได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ตมาเป็นเนื้อนาบุญเพื่อเปิดศูนย์กัลยาณมิตรณร้านท็อปไทย พิธีกรรมเริ่มด้วยพระอาจารย์นำบูชาพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆจากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลและพิธีเจริญพุทธมนต์ต่อด้วยพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรจันทร์จันทราเป็นผู้แทนนำกล่าว พิธีภาคบ่ายเริ่มด้วยการปฏิบัติธรรมและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีโดยมีกัลยาณมิตรจรินสติลเลอร์และกัลยาณมิตรทัศนีขาวดาราสตินเกอร์และพิธีถวายคิลานะเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรสุวรรณนาดีเป็นผู้แทนนำกล่าว ในส่วนของวัดภาวนาเกาลูนพิธีกรรมเริ่มด้วยพระอาจารย์นำบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรพระ โดยมีกัลยาณมิตรกรคลังสมบัติกัลยาณมิตรพันนิพาสวัสธาเป็นประธานพร้อมทั้งนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานภาคสายสาธุชนปฏิบัติธรรมเพื่อหยุดนิ่งสร้างสันติสุขที่แท้จริงให้เกิดขึ้นภายใน ต่อจากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดภาวนาเกาลูนโดยมีกัลยาณมิตรจีกัดฟงกัลยาณมิตรทองมาอเนกนวลเพื่อสร้างวัดภาวนาเกาลูนให้เป็นบุญญสถานรองรับผู้มีบุญให้มาสร้างบารมีในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายพร้อมทั้งเป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพระภิกษุในการทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะแก่ชาวโลกในส่วนกิจกรรมภาคบ่ายนั้นเป็นพิธีประดิษฐานพระธรรมกายประจำตัวเพื่อสถาปนาการสร้างวัดภาวนาเกาลูน โดยมีการประวารณาเป็นเจ้าภาพได้สั่งสมบุญและได้จารึกชื่อที่ฐานองค์พระ โดยมีเป้าหมายเพื่อสถาปนาวัดภาวนาเกาลูนให้สำเร็จเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนา หลังจากนั้นกัลยาณมิตรกลุ่มแก้วสว่างธรรม ถวายปัจจัยร่วมบุญเพื่อทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2555 พร้อมทั้งได้ร่วมกันจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีกัลยาณมิตรหว่องก๊กฟาน กัลยาณมิตรปรมัตถ์บุตรโคตและกัลยาณมิตรจีกักฝงเป็นประธานจุดเทียนใจในครั้งนี้ หลังจากนั้นในช่วงเย็นคณะกัลยาณมิตรวัดภาวนาเกาลูนพร้อมด้วยชมรมฟื้นฟูศีลธรรมโลกร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นณลานธรรมสวนสาธารณะโอลิมปิกเกาหลงเส่งเมืองเกาลูนเพื่อฟื้นฟูศีลธรรมให้กับคนไทยในเมืองฮ่องกงและเสริมสร้างศรัทธาให้กับชาวฮ่องกงได้ทราบวัฒนธรรมชาวพุทธ
ค่ะแล้วมาปิดท้ายกันที่พระธรรมเทศนาอันทรงคุณค่าของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกายเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในบทที่ว่า ความไม่ประมาทนะไม่ประมาทในอะไร ไม่ประมาทในการรักษาสุจริตละทุจริตทำสุจริตให้เกิดมีเสมอไปไม่ประมาทในการละความเห็นผิด ทำความเห็นถูกให้มีเสมอไปไม่ประมาทในกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตทำให้กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตมีเป็นเนืองนิดไม่ขาดสาย
ค่ะและในช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาของ DMC News แล้วค่ะ คุณสุชัชยาจิรากรณิตและดิฉันปานันประดุจพงเพชรพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ